สวัสดีค่ะพบกับพลอยค่ะเต๊นท์สมบัติคาร์เซ็นเตอร์รถสวยคุณภาพดีราคาถูกต้องที่เรานะคะ วันนี้นะคะจะมารีวิวรถคันนี้กันเลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Toyota Altis นะคะ เครื่อง 1.6 นะคะ ตัว G ปี 2014 ค่ะ เป็นตัวท็อปเลยนะคะ คันนี้นะคะจะเป็นสีขาวนะคะ สีเดิมมาจากโรงงานทั้งคันเลยนะคะ มาดูที่กระจังหน้ากันบ้างนะคะ คันนี้นะคะ กระจังหน้านะคะจะเป็น สีโครเมียมนะคะ มีสัญลักษณ์ Toyota ด้วยนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ สวยๆกันไปเลยค่ะ คันนี้นะ ไฟหน้าจะเป็นไฟ daylight นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกค่ะ สเกิร์ตนะคะ มีรอบคันเลยนะคะ สเกิร์ตเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะคะ จัดทรงสวยๆกันไปเลยค่ะ แม็กคันนี้นะคะจะเป็น แม็กเดิมมาจากโรงงานเลยนะคะ แต่ยางนะคะ เราเปลี่ยนยางให้ใหม่ไปเลยค่ะ มาดูที่ไฟเลี้ยวกันบ้างนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะคันนี้จะเป็น ฝาครอบสีขาวนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะคะ ตัดขอบกับสีดำด้านนะคะ สเกิร์ตรอบคันไปเลยนะคะ คันนี้นะคะเรามีกันสาดให้ด้วยนะคะ ทั้ง4บานเลยนะคะ มาดูด้านท้ายกันบ้างนะคะ ด้านท้ายนะคะก็จะมีสัญลักษณ์ Toyota Corolla Altis นะคะ เป็นเครื่อง 1.6 นะคะ ตัว G คันนี้นะคะได้สเกิร์ตรอบคันไปเลยนะคะ มีตัดขอบ สีโครเมียมตรงนี้ให้ด้วยนะคะ สวยๆไปเลยค่ะ มาดูภายในกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะ ภายในนะคะจะเป็นคอนโซลสีดำตัดกับสีครีมสีเรียบหรูดูดีมากเลยนะคะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังนะคะ สีครีมดูแลรักษาง่ายนะคะ คันนี้พวงมาลัยนะคะ จะเป็นพวงมาลัย มัลติฟังก์ชันนะคะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ออโต้นะคะ คันนี้นะคะ กระจกนะคะ จะเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ สามารถปรับตรงนี้ได้เลยค่ะ ภายในเรียบหรูดูดีมากค่ะ กว้างนั่งสบายนะคะ มาดู ฝั่งคนนั่งหลังกันบ้างนะคะ ภายในนะคะ กว้างนั่งสบายมากค่ะ เบาะนะคะ เป็นเบาะหนังดูแลรักษาง่ายค่ะ มีลูก เล็กๆนะคะ ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ รักษาง่ายค่ะ มาดูด้านท้ายเก็บของกันบ้างนะคะ นี่นะคะกว้างใส่ของได้เยอะเลยนะคะ คนลงไปนอนได้2คนเลยนะคะเนี่ย มาดูยางอะไหล่กันบ้างนะคะยางอะไหล่นะคะเราก็มีให้นะคะครบเลยค่ะ นี่นะคะยางอะไหล่ถุงเครื่องมือแม่แรงนะคะยังมีให้ครบเลยนะคะ ใหม่ๆเลยค่ะยังไม่ได้ใช้งานเลย ดูภายในห้องเครื่องกันบ้างนะคะ เครื่องนะคะจะเป็นเครื่องเดิมเลยนะคะเป็นเครื่องเดิมมาจากโรงงานเลยนะคะ คานนะคะคานเดิมมาจากโรงงานเลย ฝากระโปรงนะคะจะเป็นฝากระโปรงเดิมน็อตนะคะยังไม่มีรอยไขรอยถอดเลยนะคะ เครื่องเดิมๆค่ะ คันนี้นะคะราคาแค่เพียง 415,000 บาทนะคะเริ่มต้นนะคะมีเครดิตฟรีดาวน์กันไปเลยค่ะผ่อนอยู่เดือนละประมาณ 8,000 บาทค่ะตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นนะคะออกรถเดือนนี้นะคะขับฟรีไปเลยค่ะ90 วันค่ะหากลูกค้าคนใดสนใจคันนี้นะคะสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0898367988 ค่ะหรือเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจรถมือสองรถสวยสมบัติคาร์เซ็นเตอร์กาญจนบุรีค่ะมีเพจใหม่อีกเพจหนึ่งนะคะเป็นเพจของสาขาท่าม่วงนะคะชื่อเพจเต๊นท์สมบัติสาขาท่าม่วงรถมือสองกาญจนบุรีค่ะลองเข้าไปดูเข้าไปสอบถามได้ค่ะ